ปาฏิหาริย์พระพุทธเจ้าทรงรับผลมะม่วงเพียงผลเดียว กลายเป็นมะม่วงทั้งต้น นี่เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปปางแปลกของที่วัดกระทุ่มเสือปานะคะ ชื่อปางว่าทรงรับผลมะม่วงค่ะ โดยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปางนี้ว่าในสมัยพุทธกาลที่เมืองราชคฤห์นะคะ มีเศรษฐีผู้หนึ่งนำบาตรไม้ไปแขวนเอาไว้สูงกว่า 60 ศอก และประกาศว่าถ้าพระอรหันต์มีจริงก็ให้เหาะมาแสดงฤทธิ์มาเอาบาตรนี้ไปภายใน 7 วันค่ะ ปรากฏว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่งก็คือ พระปิณโฑลภารทวาชะนะคะ ได้เหาะมานำบาตรไปค่ะ สาธุชนก็เฝ้าติดตามไปที่พระเวฬุวันมหาวิหารเพื่อดูปาฏิหาริย์ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบก็ทรงตำหนิว่าไม่ให้พระสงฆ์สาวกแสดงปาฏิหาริย์นะคะ ทันใดนั้นก็มีพวกเดียรถีย์ประกาศว่าจะแสดงปาฏิหาริย์แข่งกับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์จึงได้ประกาศแสดงปาฏิหาริย์ที่คันธมพฤกษ์ค่ะ ทันใดนั้นในคันธะนะคะ ก็ได้นำผลมะม่วงสุกผลหนึ่งมาถวายกับพระพุทธองค์ พระอานนท์ได้ทำน้ำปานะถวาย พระพุทธองค์จึงได้โปรดให้นำเมล็ดมะม่วงไปปลูก ทันใดนั้นก็กลายเป็นมะม่วงทั้ง